7 เรื่องจริงของโรคไข้เลือดออกที่หลายคนอาจยังไม่รู้ 1. มีพาหะเพียงไม่กี่ชนิด โรคไข้เลือดออกเกิดจากเชื้อไวรัสเดงกี โดยแพร่โดยยุงลายบ้านและยุงลายสวนเท่านั้น ไม่ได้แพร่จากยุงทุกชนิด 2. เป็นได้หลายครั้งในชีวิต เชื้อไวรัสเดงกีมี 4 สายพันธุ์ หากเคยติดเชื้อ 1 สายพันธุ์ ก็ยังสามารถติดอีกสายพันธุ์ได้และครั้งต่อๆไปมักรุนแรงกว่า 3. ไข้สูงลอยเป็นสัญญาณสำคัญ อาการเริ่มต้นคือไข้สูงต่อเนื่อง 2-7 วันร่วมกับปวดศีรษะปวดกระบอกตาปวดเมื่อยตัวคลื่นไส้ ซึ่งควรรีบไปพบแพทย์ 4. ห้ามกินยาลดไข้บางชนิด ห้ามใช้ยากลุ่มแอสไพริน หรือไอบูโปรเฟน เพราะทำให้เลือดออกง่ายขึ้น ควรใช้พาราเซตามอลและปรึกษาแพทย์แทน 5. อาจไม่ต้องมีผื่นก็เป็นได้ บางคนไม่มีผื่นขึ้นแต่ยังคงติดเชื้อ และมีภาวะแทรกซ้อน จึงไม่ควรใช้ผื่นเป็นตัวชี้ขาด 6. ภาวะช็อกคืออันตรายที่สุด ในระยะวิกฤตเส้นเลือดรั่วทำให้เกิดภาวะช็อกความดันตกและอาจเสียชีวิตได้ถ้าไม่ได้รักษาอย่างทันท่วงที 7. ป้องกันง่ายแต่ต้องสม่ำเสมอ การกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เช่น คว่ำภาชนะเก็บน้ำปิดฝาโอ่งเปลี่ยนน้ำแจกัน และใส่ทรายอะเบตเป็นวิธีป้องกันหลักที่ได้ผลจริง ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดส่งของขวัญ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องเรา